สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS 1.8E ปี 2017 นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ด้วยนะคะ สภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งลงเทรลเลอร์มาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักนะคะ สภาพเดิมๆเลย อาจจะมีรอยเฉี่ยวชนบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ สภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา Altis 1.8 อยู่ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐแถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ ถ้ามาซื้อกับณัฐในช่องทาง YouTube นะคะ แถมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เช็นเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จริงๆ แล้วคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงา2สีนะคะ คันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนถอดล้ออะไหล่มาใส่ในส่วนของล้อหน้าฝั่งคนขับนะคะ ช่วงล่างนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Altis เขาเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบทุกบานนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพสวยๆ งามๆเลยนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงา2สี ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอลลอยปัดเงา2สีทั้ง4ด้านเลยนะคะ พอด้านหน้าเขาน่าจะเอาล้ออะไหล่มาใส่นะ อาจจะมีการอุบัติเหตุยางแตกขึ้นมานะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลยรับประกันนะคะ รถที่เรานะคะ ไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา Altis เครื่อง 1.8 อยู่มีเข้ามาแล้วนะคะ คันนี้เลยนะ เป็น Toyota ALTIS 1.8E ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะ ตอนนี้มีบริการส่งรถสไลด์ฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ส่งรถสไลด์ให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรามีตั๋วเครื่องบินให้ฟรี2ใบนะ ขึ้นมารับรถที่กรุงเทพเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ให้ดูที่เรื่องไมล์กันก่อนนะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 122,540 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะ แอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ แผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM CD USB ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วด้านข้างให้ 2 ใบนะคะ มีที่พักแขนให้นะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะคะ มีในส่วนของกระเป๋าจิ้งโจ้นะคะ ให้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะ ตรงแผงประตูนะคะ มีช่องวางแก้วให้ทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ มีที่วางแก้วให้นะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนัดไปเปิดด้านในก่อนนะ เมื่อกี้นัดลืมเปิดนะคะ คันนี้นะคะ ที่เปิดสัมภาระด้านหลังนะคะ เปิดได้จากด้านในนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ กระเป๋าเดินทางที่ใส่ได้ 3-4 ใบเลยนะคะ ด้านล่างเขามีอะไรมาให้เราบ้าง ด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้เลย ไม่ใช่ล้ออะไหล่ อันนี้เป็นล้อแม็กนะ ล้อแม็กนะคะ ที่เอามาเก็บไว้แล้วก็ล้ออะไหล่ใส่อยู่ตรงด้านหน้าฝั่งคนขับที่เราดูกันเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลยนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆเรียงตัวสวยงามนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ก็สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยงาม ขอบยางนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะสภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของรถได้เลยนะคะ สภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะ ไม่จกตาแน่นอนนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยงามเห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะฉงนกันความร้อนก็ยังมีติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่ต้องกลัวผิดหวังแน่นอนนะของรถของเรานะคะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมไม่จกตาแน่นอนนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS 1.8E ปี 2017 นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลย หรือว่าติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะในการอัปเดตคลิปรถให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จองรถกับนัดนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube นะ นัดแถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยนะคะ แถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์อีกรอบนึงนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ